ชอบรถพ่อนี่ดู หยิบใหญ่หมุนซ้ายหมุนขวา
ใครมันจะไม่ชอบล่ะเด็ก
วันนั้นมันเปิดเป็นด้วยนะ เออ มันเห็น
คงเห็นด้วยดิ
ไม่ได้สอนมันเปิดเป็นเลยนะ
มันก็มองมองเฮ้ย
รู้นะ หาที่เปิดอยู่มั้งเนี่ย
อืม เอวาฉลาดจะตายไหม เอวามันฉลาด
ดูดิมันจะเปิดได้ไหม ว้ายเปิดไงวะเนี่ย เปิดไงวะ
อยู่ที่ไหนนะ
เอออยู่ที่ไหนนะเปิดยังไงวะ ลืมไปแล้ว
ไปแล้วเชลอ่ะ ดูทำมู ดูมดดู
โอ้ย กินเปิดได้ไงวะ ฮะทำอะไร ทำอะไรวะ ว่าทำอะไรวะ <laughs> เออเข็นตรงเดียวพอไม่ต้องเปิด เออ ชอบรถพ่อเลยสิท่า
เจ๊ครับ
บิ๊กฟูดนะ โอ้ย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  เปิดรถพ่อได้ด้วยโอ้โห ผิดทางแล้วลูกผิดทางแล้ว หันหน้าทางโน้น หันหน้าทางโน้น โอ้
คุณพ่อครับ
ร
คุณพ่อครับดูเป็นไรอ่ะ
ถล้มลูก โอ้ยมอเตอร์ไหม้แล้วจับแล้ว
<laughs>
ไปหยิบมาแล้วไปเร็วแล้วไปหยิบมา ชนแล้ว
ไปไหม ไปไหม
ขี่รถพ่วงข้างเข้าไปในทุ่งตรงสวนหลังบ้าน
ไปไหม
พยายามยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายอะไรบางอย่าง
<laughs>
นะครับจนนำไปสู่การเข้าควบคุมตัวเพราะมันเป็นพฤติกรรม ต้องสงสัย
อะไร